วันพุธที่ 20 พฤษภาคม 2563 แรม 14 ค่ำ เดือน 6 ปีชวด สำหรับคนเกิดวันศุกร์ เรื่องงานช่วงนี้อาจจะมีปัญหาอุปสรรคให้ต้องแก้ไข แต่คุณก็สามารถจัดการกับปัญหาเหล่านี้ได้ ด้วยความมีสติ อดทน ให้พยายามประคับประคองผ่านช่วงนี้ไปให้ได้นะคะ แล้วสิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นอีกไม่นาน ถึงแม้เรื่องงานของคุณอาจจะรู้สึกอึดอัด มีความทุกข์อยู่บ้าง แต่คุณก็สามารถที่จะปรับตัว แล้วก็ทำงานนี้ไปได้ ถามว่าควรจะเปลี่ยนงานย้ายงานดีไหม แนะนำว่าให้อดทนอยู่ที่เดิมไปก่อนจะดีกว่าค่ะ การเงิน ช่วงนี้อยู่ในสภาวะที่ค่อนข้างกดดัน มีความเครียด มีความสับสนกับเรื่องของการเงิน ซึ่งอาจจะเป็นเรื่องของหนี้สิน หรือภาระที่ต้องรับผิดชอบในเรื่องต่างๆ การจัดการปัญหานี้ คุณสามารถจัดการปัญหาได้ด้วยตัวของคุณเอง คุณต้องจัดการกับความเครียดและความฟุ้งซ่านให้ได้ และเรียกสติกลับมา เมื่อเรามีสติเราก็จะสามารถมองเห็นช่องทางการแก้ไขที่ถูกต้องได้ค่ะ ความรักสำหรับคนมีคู่ไม่ค่อยดีเลยค่ะ ช่วงนี้จะมีเรื่องให้ทะเลาะกัน มีเรื่องให้งอนกัน บางทีไม่ได้ขึ้นเสียงนะคะ แต่มันเป็นสงครามเย็น สงครามเงียบ มันจะรู้สึกอึดอัดมากๆเลย บางทีปัญหามันอาจจะเกี่ยวกับที่ตัวเรามีทิฐิไม่ยอมกัน เพราะฉะนั้นถ้าอยากให้ความสัมพันธ์ดีขึ้น ในเมื่อเราปรับที่คนอื่นไม่ได้ เราต้องมาปรับที่ตัวเราเองก่อนนะคะ แล้วทุกอย่างมันจะดีขึ้นค่ะ ความรักสำหรับคนโสด ช่วงนี้พูดคุยกับใครไม่ค่อยคลิกกันเลย หรือส่วนใครที่คุยกันมาก่อนหน้านี้แล้ว จะรู้สึกคุยกันน้อยลง รู้สึกเขาแปลกไป เอ๊ะ จู่ๆก็หายไปซะงั้น ซึ่งถ้าใครเป็นแบบนี้อยู่ ต้องบอกว่าไม่ต้องไปง้อนะคะ ให้คุณ move on ต่อไปอย่าได้แคร์ค่ะ เรื่องสุขภาพ ระวังในเรื่องของอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือระวังโรคติดต่อนะคะ ที่อาจจะติดมาจากคนนะคะ หรือติดมาจากคนอื่นๆ ในเรื่องของโชคลาภอาจจะมีมาจากคนอื่นนำโชคนำลาภมาให้หรือนำเลขมาให้ ก็ให้เปิดหูเปิดตาฟังไว้บ้างนะคะ อาจจะมีคนมาบอกสิ่งดีๆ มอบโอกาสดีๆให้ หรือถ้าเป็นเรื่องการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ก็ให้ฟังสิ่งที่คนอื่นบอกต่อๆกันมา